สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Four Kings สอง หลังจากเม้งกนกโดนทำร้ายจนบาดเจ็บเจียนตายทำให้บ่างกนกต้องเกณฑ์พวกพ้องเพื่อออกล่ารกบุรณพลเพื่อเอาคืนให้สาสมนะครับโดยมียาทเด็กบ้านเป็นตัวแปรสำคัญที่พร้อมจะเปิดศึกกับเด็กช่างทุกสถาบัน หากทุกท่านยังจำได้นะครับก่อนที่ภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings ภาคแรกจะออกฉายก็มีกระแสต่อต้านออกมาเป็นจำนวนมากครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ตัดสินคาดโทษให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นภัยต่อสังคมส่งเสริมความรุนแรงและเป็นตัวการในการยุยงปลุกปั่นให้เด็กช่างนั้นตีกันมากกว่าเดิมครับแต่หากใครที่ได้รับชมภาพยนตร์จริงๆเนี่ยก็จะพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings ต้องการจะบอกเลยนะครับและในปีนี้ภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง โฟร์ Kings ภาคที่สองก็ยังคงเจอปัญหาแบบเดียวกันครับโดยแม้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์นั้นไม่ได้เป็นภัยร้ายอย่างที่ทุกคนกล่าวอ้างเอาไว้นะครับแต่การจะพูดได้เต็มปากเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นครับในขณะที่ภาพยนตร์ภาคแรกบอกเล่าศึกสงครามระหว่างอินกับชนในภาคนี้ถึงที่ของอีกสองสถาบันอย่างกนกและก็บุรณพลบ้างแล้วครับ ไหนๆก็พูดเรื่องความรุนแรงและก็แรงกระตุ้นต่อสังคมขึ้นมาแล้วนะครับ โฟร์ Kings ภาคที่สองเนี่ยนับว่าสามารถแก้ปัญหาจากภาพยนตร์ภาคแรกได้ดีครับเนื่องจากหลายต่อหลายฉากแอคชั่นของหนังภาคแรกพยายามหลีกเลี่ยงการนำเสนอความรุนแรงแบบตรงๆและก็เลือกจะใช้การตัดต่อเพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวแทนมากกว่าครับในขณะที่ภาพยนตร์ภาคนี้เลือกจะเล่าให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะกับฉากโรเบโตคาร์ลอสที่เราได้เห็นกันในตัวอย่างภาพยนตร์นะครับแต่ถ้าเราไปดูกันในหนังจริงๆเนี่ยมันทำให้ผู้ชมทั้งทึ่งและก็ช็อกตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับนอกจากนี้การเปลี่ยนโทนเรื่องให้เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเป็นหลักยังทำให้บรรยากาศของภาพยนตร์นั้นดูมีความเข้มขลังและก็ดุขึ้นอย่างชัดเจนครับ ซึ่งความรุนแรงที่ปรากฏขึ้นในเรื่องนั้นมันก็เป็นดั่งการสร้างภาพยนตร์สงครามเพื่อจะต่อต้านสงครามครับกล่าวคือตัวหนังเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นในการนำเสนอความรุนแรงอย่างเป็นบ้าเป็นหลังหากแต่เลือกจะถ่ายทอดในบริบทที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนครับด้วยการนำเสนอผลกระทบที่มันตามมาไม่ใช่เพียงแค่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับศัตรูของพวกเขาเท่านั้นนะครับหากแต่มันยังรวมถึงอนาคตของตัวละครครอบครัวและก็สังคมในวงกว้างด้วยเช่นกันครับ ภาพยนตร์เนี่ยสามารถทำให้ผู้ชมตกหลุมรักตัวละครของเรื่องได้อย่างน่าชื่นชมครับเริ่มต้นจากพัฒนาการของตัวละครจากภาคแรกอย่างเอกบุรณพลผู้ซึ่งเคยผ่านการเข้าบ้านเมตตาและก็เห็นน้ำตาของแม่ตัวเองมาแล้วนะครับในภาพยนตร์ภาคนี้ผู้ชมจะได้เห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจากตัวละครนี้พร้อมส่งบทบาทผู้นำไปยังตัวละครอย่างรกบุรณพลซึ่งสดและก็ดุกว่าเขาเป็นอย่างมากครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางแง่มุมที่น่าเห็นอกเห็นใจเช่นเดียวกันประชันหน้ากับฝั่งกนกอาชีวะที่มีตัวยืนเป็นบางหนุ่มเลือดร้อนที่มาพร้อมกับความแค้นและก็หวังจะเอาคืนให้กับเพื่อนที่โดนกระทำของเขานะครับและอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือยาท เด็กบ้านซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญของศึกสงครามระหว่างทุกสถาบันมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับในภาพยนตร์ภาคนี้เขาก็ยังคงความแสบและทวีความบ้าดีเดือดยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีกครับ ไม่เพียงแต่มีตัวละครที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับแต่ภาพยนตร์ยังมีเส้นเรื่องที่ดีและก็น่าติดตามอีกด้วยนอกเหนือจากการตามล้างแค้นกันระหว่างเด็กช่างต่างสถาบันแล้วนะครับภาพยนตร์ได้พาผู้ชมไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมไล่มาตั้งแต่เรื่องราวของบ่างและก็พี่สาวอย่างบุ้งที่ต่างก็ปากกัดตีนถีบเพื่อจะประคองตัวให้อยู่รอดแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นกลับไม่ได้ลงรอยกันมากนักครับ เช่นเดียวกันกับการตีแผ่ปัญหาครอบครัวของรกบุรณพลและก็อีกหลากหลายตัวละครของเรื่องครับซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็ล้วนแตกต่างการโอบรับและก็การตอบสนองต่อความผิดพลาดของบรรดาเด็กช่างเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกตัวละครมีเลือดมีเนื้อและก็มีมิติขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละครอย่างยาทเด็กบ้านที่ดูจะเป็นเหมือนคนบ้าขาดสติในภาพยนตร์ภาคแรกแต่เมื่อผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสถึงชีวิตที่มันบีบรัดจากสภาพสังคมแวดล้อมรวมไปถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยเกลียดเด็กช่างทุกสถาบันแล้วนะครับมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ผู้ชมเนี่ยจะยังเกลียดตัวละครนี้ได้จนจบเรื่องนอกจากนี้ภาพยนตร์ยังเก็บปลายของเส้นเรื่องแต่ละเรื่องได้อย่างครบถ้วนโดยการนำทุกอย่างมาผูกเข้าหากันเมื่อเรื่องราวจบลงครับ คงจะไม่ผิดนักนะครับถ้าผมจะบอกว่า โฟร์ Kings สอง นั้นมีกลวิธีในการถ่ายทอดแก่นสารของตัวเองได้คมคายกว่าหนังภาคแรกครับไม่ว่าจะเรื่องปัญหาครอบครัวโอกาสครั้งที่สองการล้างแค้นและก็ผลกระทบจากการกระทำของตัวละครครับภาพยนตร์ใช้สถานการณ์ในการบอกเล่าเนื้อหาแทนที่จะใช้วิธีการอันประดักประเดิดอย่างการให้ตัวละครเนี่ยยืนพูดสิ่งที่ภาพยนตร์ต้องการจะสื่อสารเหมือนกับหนังภาคแรกนะครับการซึมซับกับเหตุการณ์โดยตรงทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกร่วมไปกับประเด็นเหล่านั้นได้มากกว่าและหากมองอย่างละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับเราก็จะสังเกตได้นะครับว่าฉากไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์ทั้งสองภาคนั้นเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆและก็มีตัวละครที่เกี่ยวข้องเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับแต่พวกเขาคือตัวละครที่ผ่านการเคี่ยวมาจนได้ที่และก็มาระเบิดเอาในช่วงองก์สุดท้ายของเรื่องซึ่งในภาคนี้การระเบิดดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำงานกับความรู้สึกของผู้ชมได้ดีไม่แพ้หนังภาคแรกเลยครับ หากจะติสักหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นการที่ตัวหนังมีเรื่องให้เล่าเยอะมากๆครับแต่ด้วยข้อจำกัดด้านเวลาทำให้บางประเด็นของเรื่องนั้นถูกเล่าเพียงแค่ผิวเผินไม่ได้ถูกสำรวจในเชิงลึกมากมายนักนะครับนอกจากนี้ตัวหนังเนี่ยยังมีปมที่ถูกเปิดเอาไว้แต่ยังไม่ได้ถูกปิดอีกเยอะพอสมควรครับนอกจากนี้หากไม่นับตัวละครหลักแล้วเหล่าตัวละครสมทบที่ถูกใส่เข้ามาก็มีหน้าที่เพียงแค่เรียกสีสันเท่านั้นหากแต่ไม่ได้มีบทบาทในเชิงของเนื้อหาหรือว่าพัฒนาการของตัวละครเท่าที่ควรครับ แต่ข้อเสียของภาพยนตร์ก็กลายเป็นสิ่งที่มองข้ามได้ในทันทีนะครับเมื่อผู้ชมเนี่ยได้ยลโฉมการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคน โดดเด่นที่สุดคงต้องยกให้กับคุณบิ๊ก D Gerrard กับบทยาทเด็กบ้านครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ตัวละครสุดโรคจิตและก็บ้าคลั่งในหนังภาคแรกให้กลายมาเป็นตัวละครที่มีหัวจิตหัวใจและก็ดึงดูดสายตาได้ในทุกวินาทีที่ปรากฏตัวเลยนะครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเอาดีด้านการแสดงมากน้อยเพียงใดเพราะดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีศักยภาพเหลือล้นมากๆครับขาดเพียงการขัดเกลาด้วยความหลากหลายของบทบาทคุณบิ๊ก D Gerrard เนี่ยก็น่าจะสถาปนาตัวเองให้กลายเป็นนักแสดงคุณภาพได้ไม่ยากครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่สาปส่งภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings ทั้งสองภาคพร้อมกับผลักมันให้กลายเป็นจำเลยของสังคมว่ามันสร้างมาเพื่อเชิดชูพฤติกรรมอันน่ารังเกียจและก็กระตุ้นให้เด็กช่างเนี่ยออกมาฟาดฟันกันจนเป็นภาระสังคมนะครับเสียใจด้วยจริงๆครับเพราะว่าคุณจะพลาดภาพยนตร์ไทยคุณภาพดีไปถึงสองเรื่องโดยเฉพาะกับภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings ภาคที่สองซึ่งได้ยกระดับขึ้นจากภาพยนตร์ภาคแรกพร้อมสานต่อเรื่องราวได้อย่างสุขุมและก็เฉียบคมมากขึ้นนะครับทุกเส้นเรื่องเนี่ยมีแก่นสารในตัวเองและก็รับหน้าที่สะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างไม่ประดักประเดิดเลยครับการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคนนับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ดราม่าของเรื่องนั้นเข้มข้นและก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าการเข้าฉายของ โฟร์ Kings ภาคที่สองจะมาสั่นคลอนท็อป สิบ ภาพยนตร์ในดวงใจประจำปีของผู้ชมอย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings สอง ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ บาดแผลในอดีตคือส่วนสำคัญในการหล่อหลอมตัวตนของมนุษย์ทุกคน เรื่องราวทั้งหมดของภาพยนตร์นั้นโคจรอยู่กับสี่ตัวละครครับซึ่งพวกเขาก็ต่างมีพื้นเพและก็ปูมหลังที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะพื้นฐานด้านครอบครัวอันเป็นสิ่งที่ตัวหนังเนี่ยตั้งใจจะนำเสนอนะครับไล่มาตั้งแต่บางผู้ซึ่งยึดติดอยู่กับความสูญเสียและก็ต้องการจะปกป้องคนที่เขารักด้วยความรุนแรงครับรกผู้อยู่ท่ามกลางปัญหาครอบครัวซึ่งกำลังฝ่าฟันกับปัญหาเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในขณะที่ตัวละครจากภาคแรกอย่างเอกซึ่งเคยผ่านการเห็นน้ำตาของแม่มาแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถก้าวออกจากวังวนของกลุ่มเพื่อนได้ครับและสุดท้ายก็คือยาทเด็กวัยรุ่นในตำบลกระสุนตกผู้ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงของเด็กช่างจนเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความเครียดแค้นจนถอนตัวไม่ขึ้นครับ เมื่อเวลาบนจอค่อยๆไหลผ่านไป ภาพยนตร์ได้ทำให้ผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนประเภทแข็งนอกอ่อนในครับ และก็แสดงออกด้วยความก้าวร้าว เพื่อจะอำพรางความเปราะบางของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ค้ำคอไม่ให้พวกเขาเนี่ยเปิดเผยตัวตนในอีกด้านหนึ่งออกมาก็คือ ศักดิ์ศรีหรือว่าความเป็นลูกผู้ชายในอุดมคติของพวกเขานั่นเองครับ ยิ่งแสดงออกด้วยความแข็งกร้าวมากเท่าไหร่ ความอ่อนแอและก็เนื้อแท้ของพวกเขาเนี่ยก็ยิ่งถูกผลักให้จมลึกไปในอัตตาของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบาดแผลทางใจที่พวกเขาต้องเผชิญเนี่ยไม่ได้รับการเยียวยาและก็โอบรับความผิดพลาดจากครอบครัวของพวกเขาอย่างที่ควรจะเป็น กำแพงแห่งความแข็งแกร่งของพวกเขา มันก็ยิ่งสูงมากขึ้นตามไปด้วยครับ ทุกอย่างที่กล่าวมานั้นแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันที่คอยขับเคลื่อนทุกการตัดสินใจของตัวละครทั้งสิ้นครับ แม้ว่ามันจะใช้เป็นเหตุผลอ้างอิงในการกระทำของพวกเขาได้นะครับ แต่ตัวหนังเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เหตุผลเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้างในการหลบเลี่ยงความผิดของตัวละครนะครับ ในทางกลับกัน ตัวหนังเน้นย้ำถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเหล่านั้น ซึ่งแผ่ขยายไปไกลกว่าแค่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวพวกเขาเอง แต่มันลามไปจนถึงครอบครัว แล้วก็ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันครับ โดยบทสรุปที่ภาพยนตร์มอบให้กับเรื่องราว ก็สามารถตอบคำถามทุกข้อได้อย่างครบถ้วน ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเลือกจะส่งต่อความเกลียดชังเคียดแค้นไปยังผู้อื่น ด้วยวิธีการที่มันไม่ถูกต้อง ความแค้นเหล่านั้นก็จะวนกลับมาเล่นงานเราเองเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของบทภาพยนตร์ก็คือ มันสามารถกระจายน้ำหนักให้กับตัวละครทุกคนที่ต้องการจะบอกเล่าได้อย่างสมดุลมากๆครับ ตัวละครหลักทุกคนเนี่ยมีเส้นเรื่องที่ชัดเจน รวมถึงรับหน้าที่สะท้อนประเด็นต่างๆได้อย่างมีนัยสำคัญครับ ผมคิดว่าหนังเนี่ยอาจจะมีฉากที่ถูกตัดออกไปอยู่บ้าง เพราะดูจะมีบางประเด็นที่ถูกเปิดเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ แต่กลับไม่ได้รับการสานต่อจนจบครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ งานโปรดักชันของภาพยนตร์นั้นดูดีกว่าหนังภาคแรกมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อหนังเนี่ยเล่าเรื่องในช่วงเวลากลางคืนเยอะขึ้น ทำให้ mood and tone ของหนังเนี่ยทวีความดุดันมากขึ้นตามไปด้วยครับ นอกจากนี้การตัดต่อของภาพยนตร์ภาคนี้ก็ดูจะไหลลื่นกว่าหนังภาคแรก ทำให้โดยรวมแล้ว โฟร์ Kings สอง เป็นอีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์ไทยที่มีงานสร้างที่ดีมากๆครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เก้า คะแนนเลยครับ ทีมนักแสดงทุกคนนั้นทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ นำโดยคุณแหลมสมพลที่ถ่ายทอดตัวละครของเขาออกมาได้อย่างดุดันเข้มข้น ฉากที่เขาต้องปะทะคารมกับคุณทรายเจริญปุระ การแสดงของทั้งคู่เนี่ยทำให้ฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องเลยนะครับ ขณะที่จี๋ สุทธิรักษ์ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะใน part ของดราม่าครอบครัว ที่แม้จะมีให้เห็นเพียงแค่ไม่กี่ฉาก แต่การแสดงของเขาเนี่ยก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกสั่นสะเทือนได้เหมือนกับที่ตัวละครรู้สึกจริงๆครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณบิ๊ก D Gerrard ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรักการแสดงของเขามาตั้งแต่หนังภาคแรกแล้วนะครับ ยิ่งได้เจอส่วนต่อขยายในภาพยนตร์ภาคนี้ทำให้ผมยิ่งหลงรักเขามากกว่าเดิมซะอีกครับ โดยเฉพาะการถ่ายทอดแง่มุมที่เปราะบางและก็อ่อนไหวของตัวละคร บิ๊ก D Gerrard เนี่ยทำให้ผมอยากจะจดจ้องไปยังตัวละครของเขาได้อย่างไม่อาจละสายตาเลยจริงๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ จากเรื่องราวของการรับผิดชอบต่อความผิดของตัวเองในภาพยนตร์ภาคแรก ถูกเปลี่ยนมาเล่าประเด็นของผลกระทบจากการตัดสินใจของตัวละครได้อย่างน่าสนใจครับ นอกจากนี้หนังยังยังขาสำรวจไปยังประเด็นเรื่องความแค้น และก็การเอาคืนของตัวละครครับ ที่หากพลิกมุมมองสักนิดเดียวเนี่ย มันก็สามารถส่งให้พวกเขาไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่แน่นอนนะครับ ซึ่งการได้เห็นบทเรียนจากตัวละครทุกคน ก็น่าจะทำให้ผู้ชมเนี่ยฉุกคิดอะไรบางอย่างได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไปที่ แปด คะแนนครับ แม้จะไม่ได้มีฉากแอคชั่นมากมายนัก แต่ทุกฉากนั้นทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ มันดุเดือดมากขึ้นกว่าหนังภาคแรกอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ชมติดตามเรื่องราวได้ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มันคือดราม่าของตัวละครครับ ทุกดราม่าของเรื่องนั้นเต็มไปด้วยความเข้มข้น และก็สามารถสะท้อนปัญหาของสังคมออกมาได้อย่างไม่ประดักประเดิด ทำให้โดยภาพรวมแล้ว ผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ร่วมหัวจมท้ายไปกับตัวละครจนจบเรื่องครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings สอง ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ